สี่สัญญาณค่ะที่บ่งบอกว่าผู้ชายสนใจในตัวคุณเข้าแล้ว เอ๊ะโค้ชขาเขามาคุยแบบนี้หมายความว่าเขาสนใจแล้วชอบเราไหม เบื้องต้นโค้ชเอมให้สี่ข้อค่ะเพื่อที่จะสังเกตว่าคนคนนี้สนใจในตัวคุณเข้าแล้ว แล้วทีนี้ก็ดูว่าคุณสนใจในตัวเขาหรือเปล่าค่ะ ข้อแรกเลย เขาจะแชทหาคุณบ่อยๆ คำว่าแชทหาคุณบ่อยๆนะคะ ก็คือแชทคุยกับคุณต่อเนื่องอะไม่ใช่ว่าหนึ่งอาทิตย์แชทมาครั้งหนึ่งอันนี้โค้ชเอมบอกเลยว่าไม่ได้นัดอยู่ในโหมดที่แชทหาบ่อยๆ พูดง่ายๆว่าถ้ามาหนึ่งอาทิตย์แชทมาครั้งหนึ่งแสดงว่าสนใจอยู่แต่ไม่ได้มากพอ แต่ถ้าคนที่สนใจคุณมากๆนะคุยทุกวันนะคะ แทบจะไม่หายจากชีวิตคุณเลย อันนี้ไปสังเกตดูเนาะว่าแชทหาบ่อยๆ แล้วเขาเป็นฝ่ายที่เริ่มต้นสนทนากับคุณก่อนนั่นเองนะคะ ข้อที่สองคือจากการแชทแล้วจะเริ่มขยับ step ถัดมาคือว่าเขาอยากจะทำความรู้จักคุณมากขึ้น แน่นอนว่าต่อให้เราจะเจอกันทางออนไลน์ใช่ไหมคะ ซึ่งยุคนี้นะ คนที่จะมีแฟนน่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะหาทางออนไลน์นี่แหละ เพราะอะไรคะ หนึ่ง มันยุ่งกับหน้าที่การงาน สอง แทบจะไม่ได้มีโอกาสไปเจอใครเลย ตื่นเช้ามาก็เข้าที่ทำงานและพอเย็นก็กลับบ้านและตะวันตกดินและ คือแทบไม่ได้เจอใครเลย ดังนั้นสื่อที่สำคัญที่จะทำให้คุณมีแฟนและประสบความสำเร็จนะคะ ก็คือเจอทางออนไลน์ก่อน แล้วก็มาคุยกันก่อน ถูกใจไหม แล้วก็ค่อยมาเจอกันในชีวิตจริง ทีนี้ก่อนจะมาเจอกันในชีวิตจริงค่ะ มันจะมี step ของการวิดีโอคอลก่อน อ่ะ ให้คุณได้เห็นหน้าค่าตาเขา เขาเองก็เห็นหน้าค่าตาคุณว่า เอ๊ะ เวลาคุยแล้วเวลาวิดีโอคอลเนี่ย มันตรงกันไหม และเรารู้สึกชอบบุคลิกของเขาไหมนะคะ ก็จะมีการเปิดกล้องคุยกัน แล้วคนที่เขาสนใจคุณจะไม่ได้เปิดกล้องแค่ครั้งเดียวนะ เขาจะเปิดบ่อยๆอ่ะ เออ แล้วก็เพื่อที่จะคุยกับคุณได้เห็นหน้าคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ step ถัดไปข้อที่สามนะคะ พอเปิดกล้องบ่อยๆแล้วเป็นยังไงคะ อยากมาเจอ อ่า อันนี้คือสำคัญนะ อยากมาเจอคุณในชีวิตจริงนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่สนใจ แต่เขาอยากจะคบกับคุณเป็นแฟนในอนาคต ดังนั้นมันต้องมาเจอกันก่อนนะคะ มาเจอกันในชีวิตจริง โค้ชจะบอกเลยนะว่าการเจอกันในชีวิตจริงกับการวิดีโอคอลแตกต่างกันไหม ก็แตกต่างกันอยู่นะคะ แตกต่างกันอยู่ แต่ว่าความรู้สึกทางจิตใจอ่ะ คุณจะรู้สึกไว้ใจกันและกันได้มากขึ้น มันจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเหมือนเจอกับคนที่ไม่รู้จักหรือว่าเจอกับคนแปลกหน้า แต่มันจะคือการเจอกับคนที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ แล้วเราแค่มาเจอในชีวิตจริง ดังนั้นความไว้ใจความเชื่อใจนะคะ มันจะแตกต่างกันนั่นเองเนาะ step ถัดไปข้อที่สี่ค่ะ พอเจอกันเสร็จแล้วนะ ก็จะมี plan ในเรื่องของอนาคตสำหรับบางคู่ที่บอกว่าเออคุยกันก่อนเจอกันก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบกันไหม แล้วก็ค่อยตัดสินใจคบกัน ทีนี้วางแผนพูดคุยในเรื่องของอนาคต บางคนเจอกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณก็ยังโสด คุณก็ไม่มีแฟน แล้วเราคุยกันก็คิดว่าทุกอย่างมันดีมากเลยนะ ดังนั้นเป็นไปได้ไหมที่เราจะคบกันเป็นแฟน หรือว่าตัดสินใจลองคุยคบกันดูนะคะ อาจจะเปิดทางคุยแบบนี้ในเรื่องของอนาคต เมื่อคบกันเสร็จแล้ว step ถัดไป plan เท่าไหร่ถึงแต่งงาน plan เท่าไหร่ถึงมีลูก plan เท่าไหร่ถึงจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรือว่ามีการย้ายประเทศหรือเปล่า อันนี้มันเป็นการคุยในเรื่องของอนาคตนะคะ ซึ่งโค้ชเชมจะบอกได้เลยว่ามี สี่ ข้อเนี้ยแสดงว่าเขาสนใจชอบคุณแล้วก็จริงจังซีเรียสในความสัมพันธ์จริงๆนะ ถ้าใครมี สี่ ข้อนี้นะ บอกได้เลยว่าคนนี้เขา ตกลงปรงใจกับคุณนั่นแหละ ทีนี้อยู่ที่คุณแล้วค่ะมาเช็คว่าเฮ้ยเราโอเคกับคนลักษณะแบบนี้ไหมนะคะ ดังนั้นคือสิ่งที่โค้ชเอมจะบอกเลยนะว่า เราต้องเป็นคนที่มีมูลค่าในตัวเอง แล้วเป็นคนที่เลือกได้ ถึงแม้ว่าเขาจะสนใจเรามากแค่ไหน ถ้าสมสมมุติว่าเราดูแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่คลิกมันไม่ใช่อ่ะ คุณก็ต้องเป็นฝ่ายที่เลือกได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเลือกเพราะว่าความสงสารหรือว่าเลือกแล้วว่าเอ้ยอาจจะไม่มีใครเข้ามาในชีวิต มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีคนเข้ามาในชีวิตคุณเสมอ หลายคนบอกว่าโค้ชขาทุกอย่าง work มาก แต่ว่าติดที่ปัญหาเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษนี่แหละ อยากเก่งภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้น อยากจะคุยกับคนรักทำความเข้าใจกับเขาได้มากขึ้น เพราะรู้สึกว่าเขาเองพยายามกับเรามากๆเลยบินมาเจอเรา แล้วก็เราก็อยากจะรู้จักเขามากขึ้น อยากสื่อสารได้มากขึ้นทำยังไง ต้องเรียนภาษาอังกฤษค่ะ เรียนได้ที่ไหน หลายคนก็เลือกเรียนจาก YouTube หรือว่าเรียนจากอะไรก็ได้ถ้าไม่มีเงินมากพอนะคะ แต่ถ้าใครอยากจริงจังแล้วก็อยากจะเอ้ยมาถูกทางจริง ๆ ว่าจะต้องเริ่ม step ยังไงในการทำความรู้จักโค้ชเชมแนะนำเนาะคอร์สที่มีชื่อว่า สื่อสารได้มัดใจฝรั่งนะคะทำให้เขาตกหลุมรักคุณทันที เป็นคอร์สออนไลน์นะคะ สอนในเรื่องของภาษาอังกฤษที่จะทำให้คุณเริ่มต้นในความสัมพันธ์ได้ดี แล้วมีการสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษกับแฟนว่าเราจะใช้คำพูดแบบไหนที่จะมัดใจหนุ่มฝรั่ง หรือแม้กระทั่งคนที่เริ่มภาษาอังกฤษแบบเริ่มจากศูนย์ ไม่รู้จะพูดยังไงในนั้นนะคะโค้ชเชมก็จะมีวิธีการสอนคุณในชีวิตประจำวันที่เขาใช้กัน แล้วก็การคุยกับหนุ่มฝรั่งยังไง ในแชทที่เราจะถามข้อมูลของเขาได้มากขึ้นนะคะ ในคอร์สนี้ใครสนใจลงเรียนก็ติดต่อทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะ